สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ นี่มีลูกสาว น่ารักไหม เป็นน้องหมา น่ารักดีเห็นก็เลยซื้อมาที่สำเพ็งตัวละไม่กี่บาท นะ อ่ะ ตามคำเรียกร้องของหลายๆคน ซึ่งมีคนขอมาว่า อยากให้น้องเกดโชว์อายไลเนอร์ glitter ก็นะนี่คืออายไลเนอร์ glitter <laughs> มีกี่อันนับก่อนนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อัน เจ็ดอันแล้วกันอีกอันหนึ่งไม่นับนะคะ มี มีเจ็ดอัน อ่ะ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดู สามอันนี้นะ เป็นยี่ห้อเดียวกัน เป็นของจีนนะคะ ซึ่งเคยโชว์ไปแล้วอันเนี้ย เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีขาว สีชมพู สีทอง ไล่แบบนี้เลย นะคะ เห็นไหม อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือสีชมพูกับสีทองนี่เป็นของเมอรินดานะ เออ อันนี้จะสีเข้มกว่าอันที่แล้วนะ จะเป็น glitter ที่ชัดกว่ามากนะคะ วันนี้ก็จะอัดคลิปทิ้งไว้ เห็นจะเห็นใส่ชุดนักศึกษาเงี้ยเยอะหน่อยนะคะ หลายๆคลิปที่เห็นนี้สีชมพูกับสีทองนะคะ เมอรินดาเมื่อกี้ ต่อมาก็เป็น เอ่อ สองอันที่ซื้อมาใหม่นะคะ หลายคนอาจจะบอกเหมือนกัน แต่นี่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ออกประกายเขียวๆนะคะ อันนี้ออกเป็นสีเงินนะคะ ซึ่งน้องเกดคนที่สั่ง อายไลเนอร์ glitter น้องเกดจะส่งแบบนี้ไปให้ เพราะแบบนี้น้องเกดคิดว่ามันยังไม่ work แต่แบบนี้ work มาก ที่เห็นในคลิปที่บอกว่าตาวิงวิงเนี่ย ก็คืออัน อันนี้อันใหม่ล่าสุดเลยนะ น้องเกดว่ามันดี อันนี้ก็เฉยๆ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ นี่เป็นสีขาวเงิน เป็นของซีเวนาคัลเลอร์นะจ๊ะ อ่า คืออันนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ต่อมา เป็นอันนี้นะคะ เป็นสีเขียวๆอันนี้ แต่คนที่ได้ไปไม่ได้สีเดียวกับน้องเกดนะ เป็นสีแบบอันเนี้ย แต่เป็นสีที่เงิน เงินแล้วเงินสนิทคือเงินแบบมันจะมีสีดำ เป็นสีเทาๆเงินเงินน่ะ ซึ่งมันจะวิงวิงกว่าอันนี้ วิงกว่าอันนี้นะคะ แต่ทำไมเกดน้องเกดชอบอันนี้ เพราะว่ามัน มันใส่ มันสีแปลกๆ มันไม่เคยเห็นอะไรนะ glitter สีเนี้ย สีออกเขียวๆ ประกายเขียวๆเงี้ย อ่า เดี๋ยวสวอตให้ดู ขออัดคลิปเก็บไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าบวมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ โอเค นี่ เป็นอย่างนี้เขียวๆ เดี๋ยวเขียนที่ตาให้ดูอันนี้ นะ ก็ประมาณนี้ ก็จะวิงวิง อยากเข้มก็เติมอีก เดี๋ยวเราลองอันนี้อีกฝั่งนี้นะ โอเคปะอันนี้จะออกเหลือบเขียวๆนิดนึง อันนี้จะออกขาวๆ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าจะชอบอะไรยังไง ก็คลิปนี้ก็รีวิว อายไลเนอร์ glitter ไปแล้วนะตามคำขอ โอเคค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ดูชุดเดิมๆไปก่อน แต่แบบทุกอย่างจะสรรสร้างอะไรใหม่ๆให้เห็นอีก โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ